สบายดีจ้าป้าลุงบ่สุขุสุขคนนะจ้ามื้อนี้เฮากะ
สบายดีพี่น้อง
ขายเครื่องคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวอ้นน้อยเพิ่นบ่ได้ขายเด้อสาวอ้นน้อยเพิ่นบอกว่าพักผ่อนก่อนบ่มีเครื่องขายเพราะบ่ได้ไปตลาดมื้อเช้าเนาะแม่น้อยเฮาก็ขายมีปิ้งมันแล้วก็มักสาลีไข่ลูกน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
พูดน้อยบ่ได้ขายบ่ได้พักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้เฮาขายผู้เดียว มื้อนี้ขายผู้เดียว
การขาย จะคอยผู้เดียว
แม่น
ค่อยเมาเลย
แม่นหยุดเมียนเลยนี่กะมันปิ้งมันไปเลยหยุดเป็นที่ของแม่น้อยเลย มีไข่ลูกกับมักสาลีผากอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขายผู้เดียวสาวอ้นน้อยเพิ่นบ่ได้ขายนำ
ถามไอ้นับเราบ่อยากเอาไข่ลูกนี่ มันนั่งกินไข่ลูกกับข่อย ถามแล้วลองดูนะ
เขาจึงถามเรา
เต่าเนาะ
โอ้รถเขาแก่ดินญี่ปุ่นก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย รถเขาแก่ เบิ่ง
ยาง
สาวอ้นน้อยเพิ่นยังออกไปนอกพี่น้องเอ้ย
ยังขายเครื่องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยมันเรื่องปูนกับตา ฝุ่นกระลายในหน้าบ้านก็เลยใส่นี่เด้อพี่น้อง เอ้ยสิ ภูเขาเลยเด้ อืม นั่งขายเครื่องแล้วหิวเข่าวได้ปะเนี่ยเนาะทองเนาะ เข่าวเฮาหมด หุงเลยทองเข่าว
ลงไป
ลืมบอกให้เจ้า มาเข้าไปเถอะเนาะ
สวัสดีจ้าป้าลุง
นี่นี่นี่ลูกน้อยนี่ ขนาดไข่แดงมันหลายเลยพี่โลด ไข่แดงมันหลาย พอได้ขายมาซื้อสองหน่วยจะกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมแซ่บผมติดใจอยู่ว่าจักตรงนั้น คนกลับมาซื้อบอกขาดเลยเนาะ
เอาหน่อยบ่ขายคันโซคันโซหน่อยขายผู้เดียว
มักซาลี่เลยถุงเดียว พอได้ขายพอได้กินอยู่แล้ว ขายพอได้กินอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี แล้วมาเอา
เอาแล้ว อยากกินน้ำก็อยากลงทุน
เออบ่ขายแล้ว
อืม สี่โมงเลย อยากมันมาจากคนจะมาขึ้น แพงหลายเนาะ หมดแล้วกำไรมันนี่แหละเขากินกำไรมัน ยามัน น้อยแล้ว ไปไปหอทองแล้วไปอยู่รถแล้วบ่ เป็นร้อยเขาเงาเลยขายเนาะ นั่งนั่งส่ง ข้าว ข้าวมาข้าว
มาเป็น
ร้าน
ยังจะเราให้เรา
เขาฝากไว้ ลงด้วย เนี่ยเราขายซื้อในตลาด มันค่อยว่าเขาอยากมันกระทัด เก็บเลย นี่วันนี้นะ นี่ล่ะ ไม่ใช่ของท่าน เออไม่ใช่ของเรา
เราแบบเพชรขับออกไปนอก
เออเขาซื้อน้ำข่อยดีแล้วไปมักซาลีกัน
เออไปดูมันไม่ได้กินไปกิน
<laughs> ซื้อเวทยังแล้ว
ออกไม่กิน ข่อยจัง
เออ กินแม็กน้อยเอ้ยกิน
กินข่อยกินกับ ไม่
อืมแค่บ่เมฆฮะเงียบอีอ้นบ่ขายกันจะค่อยบักสลีเหลือทงเดียวมันก็เหลือเนื้อน้อยหนึง
เห็ดควายแม่งเนี่ยหัวเขาวัน
เหลือ ฮะ
แซ่บ
แค่ว่าอ้วนแล้วนะผ่านเลยเนาะมาสิซะเบิ่งอยู่ในคลิปเกี่ยวเจ้ากินว่าแซ่บๆเจ้าว่าเราเฮ็ดอีกแล้วเด้
เห็ดขายรถ
เออเราเฮ็ดขายเราแหละมาสิซะอันเฮ็ดใหม่นั่นนี่เบิ่งเด้อนี่ย่างมันพี่น้องอย่าเฮ็ดเมฆเอ้ยเมฆอย่าเฮ็ดเฮ็ดหยังอะนะฮะไว้เล่นโอ้พี่น้องเงียบเพิ่นนี่ฮะนางโอนเพิ่นนั่งออกมานั่งเล่นนำนี่
เอ๊ะ ก็ได้เงินไปตลาดอยู่ด้วยแต่แปลกก็
โอ้โอนมานั่งเล่นนำพี่น้องเหงาเมื่อเอาอยู่อันนี้อยู่นี่
เหี่ยวแล้ว
ไปเอาเราไป
อืม
อ้าว
มันเปิดโอ้ยเหี่ยว
เหี่ยวบ่
แบบ
เดือนห้าบ่ว่าสิลงข่อยว่ามันบ่ลงดอกขนาดเฮา
หาบ่เห็น
เฮาอันพยายามเฮ็ดอันเขายังลงน้ำแล้วเนาะตายแท้
ไป
น้อยคนบ่ขายเลยก็คอยอยู่ผู้เดียวมาเล่นน้ำตะกี้นี่
ตัดคำหนึ่ง
กัดคำหนึ่งกัดแม่บ่ให้กัดนี่ที่ไปให้งัวอยู่พุ่นพวกครั้งนอกๆเอองัวมันลงกิน
เมื่อยจิตเมื่อยใจนี่แหละเมื่อยน้ำลูกน้ำเต้าอีกบัดนี้
เอามาแล้วบ่ท้องเอ้ยน้ำนะท้องเอาน้ำมานะแม่
มีแนวอื่นก็ปานใดดอก
หลอกใจ
ถ้าเขาทายหน้าเขาก็ยังว่าเขาบ่ได้เมื่อยมันบ่ได้ขายเพิ่งเฮิงมาดอกจอก
นี่ผักไข่แน่อยู่นะเขาจะขายอยู่
อันนี้ห้ามมา
อันนี้ฮะ
ตั้งไว้
อืมโอ้โอ้ยเนาะใจเลย
เบิดมือได้ดอก ห้าหกจอก
เอาน้ำมาหน่อยไหม
คาจรกะ
เออมันมาสิแกะให้ดิเอาเมฆเอาไหมเมฆไหม
ป้ามันก็ซื้อไปอยู่มันก็บ่กิน
เอาเมฆเอาเมฆมีจอกเลยท้องเนาะที่ผมมีจอกเลยเนาะเมฆเอาเมฆเอา
อ่ามันคิดว่าเออจอกเราเราเอาอันนี้แหละ
เออเราเอาเมื่อเลยหวานได้
จับโซ่โถใส่นี่เด้อ
โอ้เด้อเด้อลาเอาเมฆเอาเมฆอืมละพริกมันเด้อท้องพริกแน่นะกับอัวนะมามาซิมขอหนึ่งเด้อให้ประวันกินขอหนึ่งมันเด้อเฮ็ดไปมาซิมขอหนึ่งเด้อ
มันคิดใหม่บ่นี่
เอออันเฮ็ดมากัดนี่นะโอ้โหกินเองดีกว่ากินหยาบกินกาวแดงแดง
เอาไปเมื่อผู้สาว
วัตถุดิบ ใส่บาตรเลย เอา
ชมพอดี
อันนี้นัดมาไม่ได้ส่งไหม
นัด เล่นไปเล่นมาส่งไหมนัด โอ้ยผู้บ่าวน้อยนี่
อืม อย่าเลียนะว่าอยากกินนะ เลียได้อดเลย
มา
กินบ่มันนี่ล่ะ
ตัวเฮ็ดไหม
บ่ บ่เป็นบ่อยาก
บ่กินบ่เจ้าน่ะ
เว้ย
ไม่อยากแล้วสิ อยากก็บ่กินลูกอ่ะ มาเป็นเอง งานนี้เนาะ
อายคืน
อาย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 ไอ้น็อตจะส่งเหีย ก็เลยน็อตจะส่งเหียเบิ่งในท้อง
มาพี่แม่มาพี่
ไป
เอาอย่าง แดงเลยรุ่นได้มันแดงแดงเงินรุ่นนั่นน่ะ
แน่
เออได้อดอดมันได้
ได้เห็นคนงาม
เออ เอ้ยมันเด้อมันคนนะ
เกินมาทำงาน
เอ้
มันสิได้แนวปูอยู่เนาะเบิ่งคักแล้ว
ยเขินเพิ่นนั่นเองนะอ้ามืดอะไร
แม่ก็เลยสิได้แนวปู
ฮะ เพิ่นเห็นไอ้นัดเพิ่นเขิน
น้องยังว่า
เขินอีก
น้องหายก็มาต้องกินน้อง
เขาเจ้าว่า น้องเมฆให้คือคือเขายังว่า กินนอดไอ้นัดเขาด่าก่อย เขินบ่เมฆบ่โอเคพี่น้องลาเด้อคลิปนี้เด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า